สวัสดีครับคุณผู้ดูวันนี้เราจะมารีวิว Vanguard ชุดพร้อมเล่น V-GTD03 เป็น clan Ragnarok นะครับผม รวมดูเลย ข้างหลังก็จะมี clan เกม50ใบ แล้วก็ จะมีการ์ด สุ่มหลังกล่องนะเดี๋ยวผมขึ้นการ์ดสุ่มหลังกล่องไว้ให้ แกะเลย เอาไปเองเลย เอาไปเลย ตาม deck ที่ดี deck พร้อมเล่นก็จะมีสนามให้ นะครับ เรามาดูข้างในดีกว่า อ้าวแกะได้เลย อึช อันนี้น่าจะเป็นการ์ดโฆษณาใช่ไหมอุ้ยเมื่อกี้เหมือน spoil เลย เอาการ์ดโฆษณาออกก่อน เราจะมาสุ่มหลังกล่องกันดีกว่า อุ้ย อาจจะได้เป็น Trigger Unit เนี่ย เป็น Draw PG นะ เป็นการ์ดฟอยล์นูนด้วยนะครับผม สวย จะ มาเรามารีวิวกันเลยดีกว่า เราเริ่มกันเลยตัวหน้ากล่อง ชื่อเนี่ยผมขี้เกียจอ่าน Skill Turn Action Van ติด one for turn Counter Blast Counter Blast 1 unit แถวว่าเอ้ยทุย unit 3ใบแถวหน้าบวก 3,000 จนจบ turn เมื่อ rear guard ของคุณลงสนาม unit นั้น และ unit นี้ได้รับ 3,000 จนจบ turn auto ช่อง van ช่อง rear เมื่อ unit นี้โจมตี soul blast บวกพลัง 5,000 ให้มา 4 ใบ ต่อไป เนี่ยชื่อนั่นแหละ Take Turn Action van ช่อง rear ติด one for turn soul blast 1 call Homunculus token ไม่เกิน1ใบลงช่อง rear unit นี้ได้รับ 5,000 จนจบ turn auto ช่อง van เมื่อ unit นี้โจมตี counter blast retire token ของคุณ1ใบ call Homunculus token ไม่เกิน1ใบ ลงช่อง rear ที่ไม่มีอยู่ และโทเค็นนั้นได้รับ power 8,000 ให้มา4 ต่อไปเป็นเกรด2 auto ช่อง guardian เมื่อลงสนามทิ้งการ์ดบนมือคุณ1ใบ unit นี้ได้รับ shield 20,000 text auto ช่อง rear เมื่อคุณเอ้ยทุยเมื่อ unit นี้โจมตี ถ้าคุณมี rear guard 3ใบหรือมากกว่า unit นี้ได้รับ 5,000 จนจบ turn ให้มา4ซึ่งอาจจะมีเสียงพลุ ถ่ายวันส่งถ่ายวันลอยกระทงเลยนะ วันลอยกระทงแล้วก็ถ่ายตอนวันลอยกระทงถ่ายตอนคืนเลยนี่ เสียงดังนี่ เลือกเวลาถ่ายได้เหมาะจัดเลยบอกให้คนดู เมื่อ unit โจมตีขณะที่ถูก boost counter blast 1นำ rear guard ของคุณ เกรด0เกรด0ของคุณ1ใบเข้า soul call จากมือ เอ้ย call จากใน soul คุณ1ใบ ลงช่อง R ที่ไม่มี unit อื่นอยู่ให้มา3ใบ เออ ไว้นี่นะ ต่อไป Female Blacksmith Text auto ช่อง van ช่อง rear เมื่อ unit โจมตี vanguard ทุย เมื่อ unit โจมตี soul blast ทิ้งมือ1ใบ ได้ counter charge ถ้า van คุณเป็นเกรด3สูงกว่าได้จั่ว1ใบ ใบนี้ก็ให้มา3ต่อไป เธอแอคช่อง van เอ้ยช่วยช่อง rear ติด once per turn soul blast 1 call totem 1ใบลงช่อง rear ให้มา3ใบ ต่อไป Male Crusader เป็น PG PG ให้มา4ใบ แล้วก็ตัวนี้ Female Priest Text con ช่อง rear guard rear guard ใบอื่นทั้งหมดของคุณในแถวตั้งเดียวกับ unit นี้จะไม่ถูก retire หรือถูกโจมตีฮิตแถวตั้งก็คือแถว ตั้งอย่างนี้นะ สองตัว Text auto ช่อง van ช่อง rear ลงสนามคุณสามารถ soul charge ได้ ให้มา4ใบฮะ Female Knight auto ช่อง rear เมื่อ vanguard ของคุณโจมตี counter blast 1 stand unit นี้และ unit นี้บวก 3,000 จนจบ turn ให้มา4เราเป็นตัวเริ่ม ตัวเริ่มเป็นน้องสลาม เอ้ยน้องโบลิ่ง ต่อไปเป็น Critical Trigger ให้มา 10 Front Trigger 4 Heal Trigger 4 ใบ และ Draw Trigger 4 ใบ ต่อไปเป็น Token Vanilla Vanilla สมิทุย Vanilla Merch ให้มา 2 ใบ ต่อไปเป็นน้องคนนี้ Holy Leaf ให้มา 2 ใบ ต่อไปเป็น Excel ให้มาทั้งหมด 4 ใบ มีการ์ด หลังกล่องที่เราสุ่มได้ ถือว่าสวย สวยงามเลย จบไปแล้วครับกับการรีวิว Buddyfight ชุดพร้อมแล่น พร้อมแล่นทุย ชุดพร้อมเล่น V-GTD03 ของ clan Ragnarok นะเป็น clan เกม เป็น clan collabo ที่ collab กับ Vanguard ดังนั้นก็ขอกลับทุย <coughs> ดังนั้นขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ See you.